มา
บ้านคนสวยไหม
ยกมือค่ะ ยกมือค่ะ
เสื้อผ้า
นี่ละ
เอามาให้
นี่ค่ะ
ได้บ่ลูกนี่
นี่ละตากแดดแล้วเลยดำเตะได้กี่ขาวติมันมาละ ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
ใช่
แม่หน่วยจะมียาอันอิหยังก็กระจายเส้นบ่
แต่เอ็นอ่อน
โอ้ยตาย เฮ็ดผิดท่าแม่แอวเฮ็ดเลย
นะบอกให้พาหมาพาหมา
<laughs> อะไรสิตายเติม
มา แม่ติดนิสัยที่เฮา
ก็เลยเชียว
บอก
ท่าหมานี่ผัวข่อยมักเด้บ่ด่าข่อย
ถ้าไหนกูสิลงคลิปบ่เบิ่งกูก็สิลง
บอกแล้วมันเจ็บคอบอกแล้วมันเจ็บเข่าเจ็บเข่า
<laughs> บ่มีผู้เบิ่งก็สิลงมาบ่ดิว่าพากันเว้าไปทั่วใส่คลิปเรา
โอ้ยตั้งแต่เขาใส่ตีนมาหยุดแต่ยาย
ฮะ
กระแทก กระแทกเอาไปหัวบ้านลูกคนแล้ว
ล้างเลยได้อหั่นบักเขือเทศน่ะ แต่ว่าจะสมแค่นั้นพ่ออันอื่นแซ่บเบิด
ตลาดลูกตลาดตลาดตลาดตะเลิง
จะตายบ่เลี้ยงมึงบ่พริกคน ตายไหมตายไหม บักพริกก็กำลังถือบักบักพริกถืออยู่ได้เนาะบักพริกเนาะแพงแต่อย่างอื่น ก็เก็บไว้ดีๆตัวอันที่มันมีใบมีดโกนหั่นน่ะ คันขูดจนหักกว่านั้นส่วนมันมีใบมีดตายตัวหั่นน่ะ
เป็น
โอ้บ่ได้กินข้าวแลงแม่บ่ได้หิวข้าวของโต กินแต่ขนมกับกล้วย
ไอ้ยายเฮ็ดให้ยายได้บ่เนี่ย
ใส่เบิดแล้วเนาะข้าวโพดเท่าน่ะ ก็งอกยิ้มลง
เออเดี๋ยวยายจะเอาเงินที่สลิปมาให้
หอมส้ม
ใส่กระเป๋าไว้
มาอีกแล้วลูกค้าเออนะ ลูกค้าประท่านกับมาดีดี โอ้โอ้โอ้เอาอันนี้ให้เขากัน ลืมซื้อให้นะไอ้หนู
ก่อนนอนบอก
แต่ว่าอย่าจับมองนี้มันถือถือกล่อง
ย้อนอันนี้เขาให้เฮ็ดอีหยัง
เสาะเล็บมั้ง ทายไปเลยสิทายใส่กระทายไปเลย สิพากยังกับพากไปเลย พากเอาขึ้นในชามันพากนี่นะ
ดูคนทำกับข้าวสิคะขมักเขม้น สาวอุดร ชาแนลนะคะกำลังทำเนี่ย
ตำบักหุ่ง
ตำส้มบักหุ่งอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ผมว่าเป็นเสือ
สั่งได้ค่ะก๋วยเตี๋ยว
เออโฆษณาก๋วยเตี๋ยวเจ้าของไปอยู่กับโฆษณาไทยไปสิ
อืมนี่คนทำค่ะ สวยมากเลยค่ะ
ตำบักหุ่งสวัสดีค่ะ
เท่าสิตายกันยังเข้าค่ะ หกสิบเทินแล้วค่ะ ยังสวยเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้เจ็ดสิบว่าเนี่ยแปดสิบกับว่า
เออ ดูหน้าตาค่ะ ดูหน้าตาสาวอุดรชาแนลสวยมากเลยค่ะ
แปดสิบแล้ว แปดสิบแล้วค่ะ
โอ้ยเบิ่งดูพุ่นน่ะ
โอ้ยย้อนมันให้ใบมีดมานำปุ่น
พุ่นน่ะ
เออมันมีใบเดียว
พุ่นนี่น้อยสวยๆเบิ่งดู
แล้วกล้องบ่
สิบใบปุ่น
เออเรานั่น
คนที่ยังเฒ่าบ่เป็น
ไอ้
เฒ่าสิตายก็ยังงามอยู่
เราตายแล้วสิ
นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ
บ่แม่นกูบ่แม่นให้วิจารณ์เด้กูให้พากแหม
อืมนั่งดูพุ่นน่ะ
มาจานกูยังเขาจะตายอยู่
นั่นแหละ ยายให้วิพากให้พากโฆษณาไหมมันวิจารณ์
ดูหลานค่ะนะ ไม่ไปโรงเรียนแล้วคะ
การตอบที่ทำไมไม่ไปโรงเรียน
ดูปลาแดกค่ะ ดูปลาแดก โอ้ยปลาแดกบ่มีแต่ตอนค่ะ
มันวิจารณ์
เพราะว่าต้มเรียบร้อยแล้วค่ะ
จากที่หรอก ไปไป
อันนี้ก็ต้มเรียบร้อยแล้วค่ะ กินสุกทุกอย่าง ยกเว้น
จะปากกูทั่ว
บ่แม่นว้าวเตี้ย เจ้าว่าอันนั้นหมัก
กูเลยจะได้เอาออก
หมักฝรั่งหมักซีดานั่นเจ้าว่าต้มสมอเจ้าซื้อหมักซีดามาเนี่ยบ่ได้ตัวได้ครับ ผู้ใดพาต้มหมักซีดากินหมักฝรั่งนี่แม่นบ่บ่บ่ได้ว่าได้บ่ต้มแต่หมักซีดาก็ยังว่าหมักซีดาจ้านี่หมักซีดา เขาเรียกว่าฝรั่งตำส้มก็ตำส้มสุกๆพุ่น
ดูกระดาษ
จากกระดาษนี่คนสวยค่ะอแมนด้าค่ะอแมนด้าสองค่ะ
ตำกำลังสวย
สวัสดีค่ะอแมนด้าสองก่อน
เอาอันนี้ห้องห้องก็มีสองอัน
ไปไปคือกล้ากายมื้อนี่
ดูคนรอนอนรอนกินค่ะ
นั่งกินนอนกิน
รอกินตำส้มค่ะ
นั่งกินนอนกินจนแอวเคล็ดวะสิ
โอ้ย คุณผู้ชายยังไม่มาตำเลยค่ะ
โอ้มันมาเห็นสแกนมาสิ
เจ้ามาใส่
ถ่ายไปเลย
ซื้อของ
แปดนาทีโพสแดงแดง
มองไม่เห็นค่ะ กดแดง
เอ้าแปดนาทีกับโพสต่างๆนั่นเองเด้อ
อีหวาน
อืมอืมยัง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 
เบิ่งเบิ่ง
ชาไปไล่อี
ยัง
คันได้แล้วก็กดปั๊บหันละไปแล้วบ่ฮอดแปดก็ได้คลิป
หวานไปหน้าบ้านเรานี่ไป
อันนี้ก็ปวดเจ็บเอวเอวเส้นที่กันละ
หัวกูอยู่น้ำกับตาไม่เอวเพียนเดียว เล่าคือกัน
จักไปเฮ็ดหยังก็เอวเส้นที่กันละนี่ก็ได้พี่น้องเอ
ท่านบ้
ย
ระวังกะเอวขึ้นดอกพอ
เจ็บขาผิดเอ้า ขาแดงๆก็เจ็บอันนี้อยู่นี่นะ
เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย อันนี้เรียกว่าสีชมพู
ไหนเรา
อยู่มือนี่
มาดู
พี่น้องเอ้ยอย่ากับน้องญาติผ่าเช็ดมือกัน
มา มีช่างหมาอยู่นะ เมื่อวานในกระเป๋าเฮ็ดผมนะที่นี่ได้จนได้หามกันกับอัน ลูกไอ้อ้อมน่ะ ลูกอ้อมเสียกับลูกซื้อ เออนั่งมอ
ไปที่อยู่ข้างแต่น้ำแข็ง
ตุ๊กแกนอนอยู่นี่ค่ะ
อ้าว มองไม่เห็นคนเลยตัวมันเล่ามองไม่เห็น เยี่ยมาบอก
เกียมันลงไปหมามันยิ่งอ้วนอยู่นะเกียหมาน่ะ
พี่แดงลูกค้างนี้นมสดไว้หลังบ้านเด้อ
ทำไมอ่ะมัดมันมัด
ไอ้ยายเลยเป็นเพื่อนแล้วก็เห็นมาใกล้
มัดแขนขาขาไล่หรอพุ่นวะ
เหรอ
คนบ่เคยขาไล่ขาไล่อย่างที่น้องตัว
ไล่คนใช่ไหมไม่ให้มาแถวนี้ ตายกูตายไปนี่แหละ
เห็นบ่น่ะบ่เคยขาไล่เลย
ขึ้นก็บ่ได้แม้มันเป็นคางเดียวแม้
ขนาดบ่เก่าเด้อ ว่าดำยามันตะวาไม่จะเห็นมันลายเนี่ยผงชูรสอยู่เนี่ย นี่เปลี่ยนขึ้นมาให้อย่างผัก
เอากระสั้นให้น้ำมันออกเย้
อีย่อยไหมมันอันถือ
เออมัน
โอ้ยบ่ได้ ตัวตะลี
แล้ววันที่หนึ่งให้เข้าเจ้าซาในเป็นอยู่โฮมขามนี่
บ่ซื้อแล้วอีพ่อก็บ่ซื้อจ้ะ
ไปไปฮอดไปใส่เลขข่อยบ่เห็นหู
หก รถหรอกรถออกเลย
กดปิดเล่นปะ
รถตรงกลางเนี่ย รถตรงกลางแดงๆค่ะ